ดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูศิสุดาคณะจิวงศ์นะคะ กับการเรียนรายวิชาสังคมศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ กับการพบกันในครั้งนี้ของเราก็เป็นครั้งที่แปดแล้วนะคะ ยังไงแล้วคุณครูก็ขอให้เรียนตั้งใจฟังแล้วก็ตอบคำถามของครูท้ายคลิปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับการคำนวณเวลาของโลกค่ะ อย่างที่เราทราบไปนะคะเมื่อเอ่อคาบที่แล้วนะคะก็คือการนักภูมิศาสตร์เนี่ยได้ลากเส้นสมมตินะคะขีดของโลกของเราเอาไว้นะคะมีทั้งหมดสองเส้นด้วยกันนะคะเรียกว่าเป็นเส้นขนานนั่นเองนะคะก็คือเส้นละติจูดและเส้นลองจิจูดค่ะเส้นละติจูดนะคะทำหน้าที่บอกพิกัดทางภูมิศาสตร์แล้วก็ทำหน้าที่ในการแบ่งเขตฤดูกาลของโลกต่างๆด้วยนะคะทีนี้เส้นลองจิจูดมีหน้าที่อะไรนะคะนอกจากจะเป็นบอกเขตพิกัดภูมิศาสตร์แล้วนะคะเส้นลองจิจูดก็ยังทำหน้าที่ในการแบ่งเขตเวลาด้วยนั่นเองค่ะอ่าลองจิจูดทั้งหมดมี ถ้านับจากเส้นศูนย์เส้นเมริเดียนปฐมนะคะหรือเมริเดียนแรกนะคะอ่าอยู่ที่ตำบลกรีนิชกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะไปทางทิศตะวันออกอ่าจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเส้นตะวันออกนะคะแล้วก็ถ้านับจากอ่าอ่าเส้นศูนย์สูตรเออเส้นเมริเดียนขออภัยค่ะเส้นเมริเดียนแรกนะคะไปทางทิศตะวันตกนะคะก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบองศาตะวันตกนั่นเองค่ะรวมกันทั้งโลกก็คือเป็นสามร้อยหกสิบองศานั่นเองโลกของเราหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบกินเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงดังนั้นทุกๆหนึ่งชั่วโมงจะได้ระยะเวลาระยะทางห่างกันเท่ากับสามร้อยหกสิบหารยี่สิบสี่เท่ากับสิบห้าองศาฉะนั้นลองจิจูดสิบห้าองศาเวลาจะต่างกันหนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีถ้าลองจิจูดหนึ่งองศาเวลาจะต่างกันเอาหกสิบนาทีมาหารสิบห้านะคะก็จะได้เท่ากับสี่นาทีนั่นเองค่ะอ่าอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการอ่าเทียบเวลานะคะของโลกของเรานั่นเองเพราะโลกเราหมุนรอบตัวเองใช้เวลายี่สิบสี่ชั่วโมงดังนั้นระยะเวลาของเราจึงจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะนักเรียนจำไว้ให้ดีค่ะทุกๆสิบห้าองศาเท่ากับหนึ่งชั่วโมงดังนั้นทุกๆหนึ่งองศาเท่ากับจะห่างกันเท่ากับสี่นาทีนั่นเองนะคะอ่าอันนี้ก็คือเป็นเส้นแบ่งเวลาค่ะหรือเรียกว่าเส้น Prime Meridian ค่ะฝั่งนี้นะคะจะเป็นซีกโลกตะวันออกค่ะส่วนฝั่งด้านนี้นะคะก็จะเป็นซีกโลกตะวันตกนั่นเองอ่าอันนี้ให้ดูซีกโลกตะวันออกแล้วก็ตะวันตกนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าซีกโลกตะวันออกมีทวีปอะไรบ้างนะคะซีกโลกตะวันออกนะคะนับจากอ่าบริเวณตำบลกรีนิชประเทศอังกฤษใช่ไหมอ่ามานะคะก็จะมีอะไรคะทวีปอะไรอันนี้ทวีปยุโรปแล้วก็ทวีปเอเชียทั้งหมดแล้วก็มีทวีปแอฟริกาใต้บางส่วนเองส่วนซีกโลกตะวันตกมีทวีปอะไรบ้างนะคะบางส่วนของทวีปแอฟริกาแล้วก็ทวีปอะไร ทวีปอะไรคะ ทวีปอเมริกาเหนือแล้วก็ทวีปอเมริกาใต้นั่นเองนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นลักษณะของซีกโลกตะวันออกและตะวันตกที่ทำเป็นวงกลมนะ เพื่อให้นักเรียนเกิดความเข้าใจนะคะ ซึ่งในซีกโลกตะวันตกแล้วก็ตะวันออกเนี่ย จะมีเส้นแบ่งเขตวันนะคะ ขีดระหว่าง ทวีปอะไร ทวีปอเมริกาเหนือแล้วก็ขีดเส้นกั้นระหว่างทวีปอเมริกาเหนือแล้วก็ทวีปทวีปเอเชียนั่นเองนะคะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ซึ่ง อ่า เส้น prime meridian หรือเส้นเมริเดียนปฐมหรือเส้นเมริเดียนแรกน่ะนะคะ ก็จะเป็น อ่า อยู่ที่อะไรคะ อยู่ที่ตำบลกรีนิชกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ แล้วก็เลื่อนไปนักเรียนสังเกตดูนะคะ จะเห็น เลขเลื่อนไปเท่าไหร่ครั้งละสิบห้าอ่า เห็นไหมสิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า ทุกๆสิบห้าองศาเวลาจะห่างกันกี่ชั่วโมงนะ หนึ่งชั่วโมงหรือหกสิบนาทีนั่นเองนะคะจำไว้นะ อ่า ทีนี้เรามาดู การหาลองจิจูดค่ะ หาได้จากการหมุนรอบตัวเองของโลก ซึ่งสัมพันธ์กับเวลา โลกหมุนรอบตัวเองนะคะ ซึ่งโลกเนี่ยจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาหนึ่งรอบใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาที ค่าของมุมตามเส้นเมริเดียนมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศารอบโลกนะคะ ค่าลองจิจูดของเส้นเมริเดียนแต่ละเส้นจะมีเวลาต่างกัน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ หาร สามร้อยหกสิบ เท่ากับ สี่ นาที นั่นก็แสดงว่าเส้นเมริเดียนแต่ละเส้นจะห่างกัน หนึ่ง องศาจะมีเวลาต่างกัน สี่ นาทีค่ะ สรุปแล้ว หนึ่ง องศาเวลาต่างกัน สี่ นาที สิบห้า องศาเวลาต่างกัน หกสิบ นาที หรือ หนึ่ง ชั่วโมง ฉะนั้นการนับเวลาถ้าเริ่มจากเส้นเมริเดียนปฐมนะคะ หรือ prime meridian หรือเส้นเมริเดียนแรก หรือ ศูนย์ องศา ไปทางตะวันออกนะคะ จะเพิ่มขึ้นเป็นบวกนะ จำไว้นะ เพราะทางตะวันออกจะเห็นอะไรก่อนกัน เห็นดวงอาทิตย์ก่อนค่ะ ในทำนองเดียวกันค่ะ ถ้าเริ่มจากเส้นเมริเดียนปฐมหรือ prime meridian หรือ ศูนย์ องศา หรือเส้นเมริเดียนแรกนะคะ ถ้าไปทางทิศตะวันตกเวลาก็จะลดลงกลายเป็นลบนั่นเองค่ะ อันนี้เรามาดูเวลานะคะ ยี่สิบสี่นาฬิกาคือเวลาเท่าไหร่นักเรียน หกทุ่มใช่ไหม อันนี้ก็เป็น ถ้าเราพูดเป็นภาษาไทยนะคะ จะครูครูจะพาพูดเป็นภาษาไทยเพื่อความเข้าใจง่ายเนาะ ตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม ตีสี่ ตีห้า หกโมง เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง เที่ยง บ่ายโมง บ่ายสอง บ่ายสาม บ่ายสี่ บ่ายห้าโมง แล้วก็หกโมงเย็น หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม แล้วก็ มาบรรจบสุดท้ายที่หกทุ่มเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการเรียกเวลานั่นเอง ครูขออนุญาตพูดเป็นภาษาไทยนะคะ อ่า เพื่อความเข้าใจของนักเรียนนะคะ อ่ะ ทีนี้จากพิกัดแผนที่ประเทศไทยตั้งอยู่ละติจูดที่ ห้า องศา สามสิบเจ็ด ลิบดาเหนือถึง ยี่สิบ องศา ยี่สิบแปด ลิบดาเหนือ เส้นลองจิจูดที่ เก้าสิบเจ็ด องศา ยี่สิบเอ็ด ลิบดาตะวันออกถึง หนึ่งร้อยห้า องศา สามสิบเจ็ด ลิบดาตะวันออก เส้นลองจิจูดที่ เก้าสิบเจ็ด องศาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี และเส้นลองจิจูด หนึ่งร้อยห้า องศาอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี เวลาในประเทศไทยจะต่างกัน แปด เส้นหรือ แปด ลองจิจูด ในการเทียบเวลานะคะ เส้นเมริเดียนหรือเส้นลองจิจูด หนึ่ง องศาจะห่างกันเท่ากับ สี่ นาที ซึ่งเวลาของแต่ละพื้นที่ก็จะต่างกัน สามสิบสอง นาที โดยเอา แปด คูณ สี่ เท่ากับ สามสิบสอง ระหว่างจังหวัดทางภาคตะวันตกและทางภาคตะวันออก ดังนั้นเวลามาตรฐานของไทยจึงให้ยึดเส้นที่ หนึ่งร้อยห้า องศาตะวันออก ฉะนั้นเวลาประเทศไทยเนี่ยจึงเป็นเวลาเดียวกัน ซึ่งมีการเทียบเวลาทุกวันใน แปด นาฬิกา นักเรียนเคยสังเกตไหม เอ๊ะ ทำไมเราต้องมีการ ทำไมเราต้องมาเคารพธงชาติทุกวันน่ะ แปดโมงกับกับ สิบหกนาฬิกา ก็เนื่องจากว่าโลกของเราเวลามันไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจึงจึงต้องมีการเทียบเวลาให้เข้าใจตรงกันว่าตอนนี้เป็นเวลา แปด นาฬิกา ตอนนี้เป็นเวลา สิบหก นาฬิกา แล้วนั่นเองค่ะ สำหรับบางประเทศที่มีพื้นที่กว้างใหญ่มากๆนะคะ เขาก็จะแบ่งเขตของเวลา แล้วก็จะต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกา หรือประเทศรัสเซีย ประเทศจีน ก็จะมีการแบ่งเขตโซนเวลาโดยแต่ละโซนจะให้เส้นลองจิจูดตามที่ตกลงกันไว้นั่นเองค่ะ สูตรในการหาค่าความต่างระหว่างลองจิจูดนะคะ ถ้าศูนย์องศาไปทางทิศตะวันตกก็จะเป็นบวกใช่ไหม ตัวอักษร E แทนค่าทิศตะวันออกนะคะ east นะคะ ส่วนถ้าศูนย์องศานะคะ ไปทางทิศตะวันตกจะเป็นลบค่ะ west นะคะตัว W เนี่ยเป็นตัวแทนของตะวันตกนะคะ ก็คือ west นั่นเองนะคะ ส่วนตะวันออกกับตะวันออกก็จะกลายเป็นลบค่ะ ถ้าเวลาระหว่างตะวันตกและตะวันตกก็จะกลายเป็นลบค่ะ แต่ถ้ารู้เวลาของตะวันออกนะคะ ถ้าไปทางตะวันตกก็จะกลายเป็นบวกนั่นเองค่ะ อ่าทีนี้เรามาดูวิธีการคำนวณหาเวลาของโลกค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ประเทศอินเดียอยู่เส้นแวงที่ เก้าสิบ องศาตะวันออกนะคะ จี เอ็ม ที คืออะไร จี เอ็ม ที ก็คือเวลามาตรฐานของโลกใช่ไหม ซึ่งอยู่ซึ่งเป็นเส้น prime meridian หรือเส้น meridian แรกหรือเส้น meridian ปฐมนะคะอ่ะเส้น prime meridian ครูขออนุญาตพูดเป็นอ่าเส้น meridian ปฐมแล้วกันอ่ะเส้น meridian ปฐมนะคะ เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา ในอินเดียจะเป็นเวลาเท่าไหร่ นักเรียนดูสูตรนะคะ เส้นแวงต่างกัน สิบห้า องศา เวลาต่างกัน หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะไปทางไหนอินเดียอยู่ที่ทวีปเอเชียใช่ไหม ดังนั้นอินเดียจึงจะเป็นบวกใช่ไหมคะอ่านักเรียนดูวงเล็บนะคะ เวลา จี เอ็ม ที ก็คือ ศูนย์ องศาใช่ไหม ไปทางทิศตะวันออกใช่ไหมอ่าทิศตะวันออกนะคะ ในประเทศอินเดียเนี่ยเขาให้โจทย์มาได้ เก้าสิบ องศา ดังนั้น ศูนย์บวกเก้าสิบ ก็จะเท่ากับ เก้าสิบ เอาโจทย์มาตั้งค่ะ เส้นแวงต่างกัน เก้าสิบ องศา เวลาต่างกัน หนึ่งส่วนสิบห้า คูณ เก้าสิบ ก็เท่ากับ เก้าสิบ หาร สิบห้า ได้แก่ หก ชั่วโมง ดังนั้น จี เอ็ม ที เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา เราก็นับบวกเข้าไปเลยค่ะ บวก หก ชั่วโมงใช่ไหมคะ ดังนั้นอินเดียจึงเป็นเวลา สิบเก้า นาฬิกานั่นเองค่ะ อ่า นะคะ เห็นไหมลูกเนี่ย อ่า เวลา จี เอ็ม ที สิบสามนาฬิกาใช่ไหม นับไป หนึ่ง สอง สาม เออ สิบสาม เนาะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นั่นเองนะคะ อ้าว ต่อไป สหรัฐอเมริกาอยู่เส้นลองจิจูดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาตะวันตก จี เอ็ม ที หรือเส้นเมริเดียนปฐมนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา สหรัฐอเมริกาจะเป็นเวลาเท่าไหร่ เส้นแวอ่า ตามสูตรค่ะ เส้นแวงต่างกัน สิบห้า องศา เวลาต่างกัน หนึ่ง ชั่วโมง ศูนย์ องศา ถ้าไปทางทิศตะวันตกก็จะเป็นลบใช่ไหม อ่า นะคะ ทางตะวันตกเป็นลบนะคะ ศูนย์ องศาลบหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เส้นแวงต่างกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา เวลาต่างกัน หนึ่งส่วนสิบห้า คูณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับกี่ชั่วโมง เอา สิบห้า ไปหารเนาะ ก็เท่ากับ แปด ชั่วโมง จี เอ็ม ที ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกา อ้าว ขออภัยนะคะ ครูลืม ลืมเปลี่ยนอันนี้ สหรัฐอเมริกาเป็นเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา ลบกับเท่าไหร่คะ แปด ชั่วโมงใช่ไหม แสดงว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาคือ สิบหก นาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นเองค่ะ โอ้ย ขออภัยค่ะนักเรียน พอดีเป็นหวัดนะคะ สระผม อ่ะ เราต่อเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เวลาของ อ่า เส้นเมริเดียนแรกหรือ Prime Meridian เนี่ย เป็นเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาใช่ไหม เราก็ลบลงไป นับไปนะคะ แปด ชั่วโมง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ้าว นะคะ แสดงว่าสหรัฐอเมริกานะคะ ก็เป็นเวลา สิบหก นาฬิกานั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปเลย โจทย์ต่อไป ปากีสถานอยู่เส้นลองจิจูดที่ หกสิบ องศาตะวันออก ญี่ปุ่นอยู่เส้นลองจิจูดที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาตะวันออก โอ้ยแสบตาเหลือเกิน ถ้าญี่ปุ่นเป็นเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ปากีสถานเป็นเวลาเท่าไหร่ เส้นแวงต่างกัน สิบห้า องศา เวลาต่างกัน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นตะวันตก เออ ตะวันออกลบกับตะวันออกใช่ไหม เส้นแวงต่างกัน หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา ก็เอา หนึ่งร้อยสามสิบห้า มาลบกับเท่าไหร่ หกสิบ จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้า องศา เวลาต่างกันก็คือ หนึ่งคูณเจ็ดสิบห้า หาร สิบห้า ก็จะได้เป็น ห้า ชั่วโมง ญี่ปุ่นเป็นเวลา ยี่สิบ นาฬิกา ปากีสถานเป็นเวลา เอา ยี่สิบ นาฬิกาลบ สิบ ลบ ห้า นะคะ ก็จะเป็น สิบสาม นะ เออ สิบห้า นาฬิกา หรือบ่ายสามโมงเย็นนี่เองค่ะ อ่าจากโจทย์นะคะ บอกเวลาของปากีสถานอยู่ฝั่งซ้ายจึงต้องเอาไปลบเพราะญี่ปุ่นเจอพระอาทิตย์ก่อนแสดงว่าถึงเวลาเร็วกว่าปากีสถานนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นเวลาของญี่ปุ่นนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นเวลาของปากีสถานค่ะ ญี่ปุ่นอยู่ทางตะวันออกเนาะก็จะเจอดวงอาทิตย์ก่อนเพื่อนเอง อ่าต่อไป 阿拉斯กาอยู่เส้นลองจิจูดที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศาตะวันตก กรีนแลนด์อยู่เส้นลองจิจูดที่ สามสิบ องศาตะวันตก ถ้า阿拉斯กาเป็นเวลา สิบสองนาฬิกากรีนแลนด์เป็นเวลาเท่าไหร่ เส้นแวงต่างกัน สิบห้า องศา เวลาต่างกัน หนึ่ง ชั่วโมง ถ้าเป็นตะวันตกกับตะวันตกเราก็ต้องนำมามาลบกันอีกเช่นเดิมค่ะ ก็นำ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ลบกับ สามสิบ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศา เวลาต่างกัน หนึ่งส่วนสิบห้า คูณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ ก็จะได้เป็น เก้า ชั่วโมงนั่นเอง 阿拉斯กาเป็นเวลา สิบสองนาฬิกา กรีนแลนด์จะเป็นเวลา สิบสอง ลบเก้า ก็จะเป็น ลบเก้า ชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์สามนาฬิกาหรือตีสามนี่เองค่ะ กรีนแลนด์เนี่ยเจอพระอาทิตย์ก่อน阿拉斯กานะคะ แต่โจทย์บอกเวลาของ阿拉斯กากรีนแลนด์จึงต้องนำมาบวกเพิ่มนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปรัสเซียอยู่เส้นลองจิจูดที่ สี่สิบห้า องศาตะวันออก สหรัฐอเมริกาอยู่เส้นลองจิจูดที่ หกสิบ องศาตะวันตก ถ้าสหรัฐอเมริกาเวลาเป็น แปดนาฬิกา รัสเซียจะเป็นเวลาเท่าไหร่คะ ตามโจทย์นะคะ ก็จะเป็นตะวันตกบวกตะวัน เออ ตะวันออกบวกตะวันตกนั่นเอง สูตรค่ะ เส้นแวงต่างกัน สิบห้า องศา เวลาต่างกัน หนึ่ง ชั่วโมง เส้นแวงต่างกัน สี่สิบห้า บวกกับเท่าไหร่ หกสิบ จะได้ หนึ่งร้อยห้า องศา เวลาต่างกันก็คือเอาหนึ่งไปคูณ หนึ่งร้อยห้า หาร สิบห้า เท่ากับ เจ็ด ชั่วโมง สหรัฐอเมริกาเป็นเวลา แปด นาฬิกาค่ะ รัสเซียเป็นเวลา เอาไปบวกกันบวกกับ เจ็ด นะคะ เพราะว่าเราคิดค่าได้ความต่างคือได้ เจ็ด ชั่วโมงก็ รัสเซียก็จะเป็นเวลา สิบห้า นาฬิกานั่นเองค่ะ อ่าสำหรับ ชั้นม ห้า ของเรานะคะ คุณครูก็มีงานให้นักเรียนทำนะคะ ห้า ข้อด้วยกัน ขอให้เรียนตอบคำถามอยู่ในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งในเฟซกลุ่มของเราด้วยนะคะ ขอเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็มีความสุขกับการเรียนค่ะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ มีอะไรไม่เข้าใจสงสัยโทรถามครูหรือคุยกันในแชทกลุ่มก็ได้นะคะ หากครูพูดอะไรไม่เข้าใจต้องขออภัยนักเรียนไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีการสื่อสารกันซึ่งหน้านะคะ ครูก็ ไม่ทราบว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน แต่ครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจเรียนค่ะ ขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ